สวัสดีครับพบกับผมปุ้ย เค อาร์ หรือว่าสมบัตินั่นเองวันนี้อยู่กันที่ เค อาร์ สาขาราชบุรี สองคลิปหลังนี้นะครับเราพามารับชมรถเก๋ง ค่ายโตโยต้า นะครับเป็นตัวกลางตัวรุ่นกลางๆและก็รุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อย วันนี้มาในรุ่นของ Corolla Altis Gen สอง เป็นรถที่ยังน่าใช้แล้วก็เป็นรถที่ คุณลูกค้ามองว่าเป็นรถที่ ใช้ จดทะเบียนแท็กซี่แต่รุ่นของเราคันนี้เป็นจดทะเบียนป้ายดำปกตินะครับนี่ ป้ายส่วนบุคคล สองคลิปหลังนี้เราก็จะมาในรถราคาถูกๆสองแสนต้นนะครับ ก็ เรารอรถล็อตใหม่ที่จะมาลงให้ ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้หรือวันวันพรุ่งนี้รถมาอีกล็อตหนึ่ง วันนี้เราพามารับชมรถเก๋งพร้อมใช้งาน ราคาเบาๆนะเดี๋ยวเรามาดูราคากัน วันนี้เรามาในในใน step ใหม่นะครับหรือว่าโปรแกรมใหม่ ตัวนี้ปี สองพันแปด นะครับหรือว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับในพศนี้นี่เองนะครับราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้เรามาเราใช้โปรแกรมเป็นส่วนลดให้แล้วกันนะครับเราขายในราคาที่จำกันง่ายๆเลยวันนี้ จำหน่ายให้กับผู้ลูกค้าอยู่ที่ในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ออกรถฟรีดาวน์นะครับ จัดให้ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมีพร้อมประกันภัยสองพัดหรือว่าสองบวก ให้คุณลูกค้าหนึ่งปีเต็มไปเลยเงินผ่อนอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาท เจ็ดสิบสอง เดือน สำหรับโคล่าอันติสคันนี้นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งจุดหก เจ เกียร์ออโต้ โคล่าอันติสก็จะน่าจะดีไซน์รูปโฉมเดียวกัน คล้ายๆกับรุ่นท็อปก็คือออปชั่นแตกต่างกันออกไป ไฟเลี้ยวมุมกระจกนี้มีทุกรุ่นนะครับตัวนี้ตัว J ก็มีล้อแม็กนะครับผมไม่แน่ใจแต่ว่าจากโรงงานน่าจะเป็นแม็กมาเลยแต่เป็นขอบสิบห้านิ้วนะครับอันนี้คือรุ่น J มือจับสีเดียวกับตัวรถ นะครับ กระจก ไฟฟ้าเหมือนกัน central lock กุญแจไม่มีรีโมทนะครับเป็นรุ่น J แต่ว่าได้พับไฟฟ้าอ่าก็คือ อัพขึ้นมาจาก J ของ Vios ถ้า J Vios ก็คือจะไม่มีระบบไฟฟ้า นะครับก็จะเป็นขาดึงนะครับปรับด้วยแมนนวลหรือว่าปรับด้วยมือนั่นเอง หน้าจอเรือนไมล์เป็นอนาล็อกนะครับ มาตรวัด มีแสดงนาฬิกานะครับมาตรวัด ระยะทางก็เป็นดิจิตอลแล้วนะครับแสดงสัญลักษณ์ ตำแหน่งเกียร์ให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ ตัวนี้ติดตั้งจอดีเป็นจอระบบ ดี วี ดี นะครับใส่จอเพิ่ม เบาะนี่เดิม standard นะครับผ้าติดโรงงานเลยนะครับ standard เลยนะครับกำมะหยี่สีครีม สองพันแปด นะครับ รถสิบสามปีนะครับเบาะถอดซักได้นะครับไม่ขาดนะครับไม่ยุ่ยยี่นะครับแสดงว่า ใช้งานมาค่อนข้างที่จะนะครับถนอมหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกำมะหยี่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นรถตัวรองตัวใหญ่นะครับที่ผลิตในเมืองไทยนะครับและจำหน่ายในเมืองไทย โคล่าอันติสก็จะเป็นรุ่นกลาง นะครับก็ต่อจาก ยาริสนะครับ เอทีฟ วีออส แล้วก็มาถึงอันติสแล้วก็ไปแคมรี่นะครับอันนี้คือเป็นระดับ อันนี้นี่นี่กาวท้องนี่ยาเดิมโรงงานเลยนะครับอันนี้คือ จะไม่มีการพ่นสีนะครับประกอบแล้วก็เคลือบน้ำยาเลยนะครับรอยอาร์คนี่ของโรงงานเลยนะครับก็ยางอะไหล่อุปกรณ์ในการเปลี่ยนยางขณะยางรั่วนี้อยู่ครบนะครับพร้อมแผ่นกระดาน ทับด้วย พื้นกำมะหยี่นะครับห้องเก็บสัมภาระนี่ค่อนข้างที่จะ กว้างนะครับเรามาดูกันว่ารถแสนกว่าบาทนะครับแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทรถสิบสามปี เค อาร์ นำรถแบบไหนมาขายให้เรามาดูน็อตเลยนะครับ ท้ายนี่น็อตไม่มีแกะสะกิดเลยนะครับสิบสามปีนะครับ รอยอาร์คนะครับเนี่ยหัวตะปูนะครับอ่าเรียกกันภาษาให้เข้าใจง่ายๆอันนี้นะครับ ของโรงงานนี่อยู่ครบเลยนะครับ อ่าแบบโครงสร้างหลักคือ แบบ เดิมๆเลยนะครับสองพันแปดนี่จะ รองรับ อี ยี่สิบ ด้วยนะครับใช่ปีสองพันแปดนี่จะเป็นรองรับ อี ยี่สิบ ตัวแรกเลย อันนี้เป็นเป็น major change นะครับเป็นรุ่นแรกก็คือไฟท้ายจะเป็นส้มขาว นะครับถ้าเป็น Dual สองพันสิบเอ็ด จะเป็นขาวแดงนะครับก็แตกต่างกันอันนี้เลย อี ยี่สิบ ต้องมาแล้วนะครับปีสองพันแปดก็คือเริ่มต้นของ อี ยี่สิบ ก็เป็นน้ำมันที่มาตรฐานที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้อ่าครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูด้านซ้ายกัน นะครับความกว้างขวาง ผ่อน สี่พันแปดร้อย บาท เจ็ดสิบสอง เดือนเท่านั้นเองนะครับ เค อาร์ Smart Car ของเราให้ประกันประเภทสอง plus หรือว่าสองบวกแถมให้ฟรีด้วยหนึ่งปีฟรียศรถยกรถสไลด์นะครับอ่ารถยกรถสไลด์ หนึ่งปี บริการให้ในระยะทางในตัวจังหวัดนะครับโดยประมาณห้าสิบกิโลเมตรไม่นับจำนวนครั้ง ฟรีไปเลยหนึ่งปี อ่าเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ อ่า เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับยังนิ่มอยู่เลยนะครับสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับ อ่า ระบบหัวฉีด วี วี ที ไอ นะครับหัวฉีดระบบ นะครับเดียวกันหมดเลยนะครับที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับยันเครื่องตรงเลยนะครับยันเป็นวีโก้เลยนะครับ วี วี ที ไอ หมดนะครับ สองจุดเจ็ด ของวีโก้ก็เป็น วี วี ที ไอ เหมือนกันตัวนี้ให้กำลังแรงม้าที่หนึ่งร้อยเก้าแรงม้านะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ราคาขายหน้าร้าน สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้เรามาให้โปรพิเศษให้ส่วนลดไป สองหมื่น บาทเลยนะครับจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถือเงินมา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อเป็นเงินสดโอนให้เลยรับเล่มเลยนะครับลดให้พิเศษเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูโครงหน้ากันนะครับว่าเป็นอย่างไร รถสิบสามปีนะครับ หาตัวจับยากเลยนะครับ หัวน็อตหน้านี่แน่นปึ๊กๆเลยนะครับประกอบโรงงานนะครับอันนี้นะครับรอยอาร์คต่อโรงงานนะครับ ยาวมาจนถึงนะครับขอบคานหน้านะครับเส้นคานหน้านะครับ อ่าเนี่ยรอยอาร์คนี่นะครับเดิมๆเลยนะครับ เดิมสวยจัดเลยนะครับกาวโรงงานนะครับตามอ่าตามที่ผมเคยอธิบายไว้คลิปต้นๆนะครับ กาวโรงงานจะเป็นรอยยืดหยุ่นนะครับจิกด้วยเล็บจะยุบเข้าไปพอปล่อยมือแล้วก็จะคืนรูปนะครับถ้าเป็นกาวไต้หวันหรือว่าของเทียม ก็จะมีสองแบบคือหนึ่งจิกแตกสองกดไม่ลงนั่นคือฝากระโปรงไม่ใช่ตัวโรงงานนะครับอันนี้ มอก อันนี้ตรงรุ่นเลยนะครับโลโก้โตโยต้านะครับ โลโก้อ่ะ ฝากระโปรงยังมีเลขเครื่องยนต์นะครับก็ลองนึกดูนะครับหนึ่ง แซด นะครับอ่าขีด เอฟ อี นะครับสามสอง แซด เอฟ อี อันนี้คือเป็น เป็นโมเดลของมันเลยนะครับก็คือเป็นฝาของมันนั่นเองนะครับ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดไม่มีไปใส่คาร์บอนไม่มีชนไม่มีสลับแผ่นสลับชิ้น นะครับ ไม่มีแลกจากคันอื่นมาใส่นะครับเป็นฝาเดิม โคโรล่าอันติสนะครับเจนสองตัวนี้ตัวแบนค่อนข้างกว้างนะครับดีไซน์ห้องโดยสารนั่งสบาย ซีซีเพิ่มขึ้นมาจาก Vios หนึ่งร้อย ซีซีเท่านั้นเองอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีอยู่ที่ สิบห้า กิโลลิตรนะครับค่ากลาง นะครับ คำนวณจากแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ตัวนี้เราจัดให้แบบฟรีดาวเลยนะครับยอดจัดไฟแนนซ์นี่เอ่อ สองแสนหนึ่งนะครับ วันนี้ขายหนึ่งเก้าเก้านะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับสองคลิปหลังนี่ก็ก่อนคลิปนี้นะครับย้อนไปก็เป็น Vios นะครับสองแสนต้น ผ่อนเอ่อสี่พันกว่าบาทเหมือนกันนะครับแล้วก็ห้าพันต้นๆนะครับแล้วแต่ว่าคุณลูกค้าจะเลือกโปรแกรมนะครับแต่วันนี้ ยาโคโรล่าอันติสคันนี้เรามาให้ส่วนลดคุณลูกค้าอีก สองหมื่น บาทนะครับเหลือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองผ่อนเดือนละ สี่พันแปดร้อย บาท เจ็ดสิบสอง เดือน ก็วันนี้ขอฝากเพิ่มเติมไปด้วยนะครับกับโปรที่เราใช้ของ KR Smart Car ที่เรายังจัดอยู่นะครับก็ทั้งสองสาขาไม่ว่าจะเป็นที่นครปฐมแล้วก็ที่ราชบุรีเอง ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับออกรถสามบาท ผ่อนล่วงหน้าให้สามเดือนนะครับ หรือว่าเว้นระยะผ่อนนานสูงสุดหกเดือนนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบวันเลย แล้วทำสัญญานะครับกี่เดือนนะครับตั้งแต่สองปีถึงเจ็ดปีสัญญาจะถูกหักออกนะครับอ่าตั้งแต่สี่ปีนะครับทานโทษนะครับตั้งแต่สี่สิบแปดเดือนถึงเอ่อแปดสิบสี่เดือนก็สัญญาจะถูกหักออกสามเดือนเพราะเราช่วยไปสามเดือนแรกก็เรามีโปรให้ตรงนี้ยังจัดให้อยู่แต่วันนี้คันนี้ เป็นรถที่ค่อนข้าง กลางเก่ากลางใหม่แล้วกันนะครับรถยังพร้อมใช้นะครับราคาเรามาตัดหั่นทันที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองจับชนกับอันติดท้ายหมูได้เลยนะครับอันติดท้ายหมูนี่ ออก สองพันสาม นะครับ สองพันสี่ นะครับ สองพันห้า เปลี่ยนเป็นท้ายทับทิมนะครับ อันติดตัว ท้ายกลมนะครับสาม สองพันสาม สองพันสี่ สองพันห้า เปลี่ยนนะครับ สองพันหก สองพันเจ็ด สองพันเจ็ด นะครับออโต้เหมือนกันเคยติดแก๊สหรือไม่หรือไม่เคยติดแก๊สนี่ราคานี่จำหน่ายกันอยู่ที่แสนกลางถึงแสนปลายนะครับ search ดูได้เลยนะครับอันติดท้ายหมูศูนย์เจ็ดนี่แสนห้าถึงแสนแปด ที่จำหน่ายกันอยู่นะครับแต่ว่าโคล่าอันติดตัวนี้เป็น minor change เลยคือเปลี่ยนโฉมไปเลยนะครับสองพันแปด แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองนะครับมาอย่ารอช้านะครับคุณลูกค้าที่สนใจรถยนต์คันนี้ค่อนข้างถูกมากเลยนะครับขายกันแบบ ขายแบบชนทุนนะครับนำทุนมาจำหน่ายกันเลยนะครับสองคลิปท้ายนี้เรานำรถตัวเล็กๆตัวถูกๆมาเอาใจแฟนๆของ KR Smart Car ของเรานั่นเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับแฟนๆช่อง KR Smart Car ก็ ให้การสนับสนุนและก็ติดตามเราเกือบจะ ห้าหมื่น ซับแล้วนะครับขอบคุณมากก็สองคลิปหลังนี้เราพาหรือว่ามาแนะนำรถเก๋ง ยังใช้ได้แล้วนะครับรถยังดีน่าใช้จำหน่ายที่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองคุณลูกค้ามีเงินสดนี่ซื้อไปใช้ขับไปอีก สี่ห้า ปี ราคาก็ยังอยู่แสนกว่าบาทซื้อไปแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทขายคืนให้เรามา ก็ยังได้แสนกว่าบาทอยู่ดีนะครับกว่าจะลงหลักหมื่นนี่อีกหลายปีเลยนะครับเพราะว่ารถหลักแสนกว่าเนี่ย จะทรงตัวและคงที่อยู่ในราคานี้อีกหลายหลายปีเลยนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปรถเข้าใหม่นะครับอันนี้มันยังโล่งอยู่นะครับ เดี๋ยว เราจะนำรถมาเพิ่มแล้วก็จะรถที่ลงมาเราเราจะมารีวิวแนะนำเพิ่มเติมให้นะครับก็ แบ่งกันกับคุณฟุก เค อาร์ ที่ได้รถเพิ่มเข้ามาพร้อมกัน นะครับสองหางหรือสองเทรลเลอร์นะครับสิบหกคันมาลงนี่แปดคันลงนครปฐมแปดคันก็กระจายกันไปหรือว่าคุณลูกค้าที่อยู่โซน แถวแถว สมุทรสาครก็ฝากน้องใหม่เราด้วยนะครับ King Kong Big Car อยู่อำเภอเมืองเลยนะครับอยู่ติดกับแมคโคร สมุทรสาครหรือว่าแมคโครมหาชัยนั่นเองก็วันนี้ผมปุ้ย เค อาร์ หรือว่าสมบัตินั่นเองนะครับก็ ฝากไว้ด้วยกับอันติส หนึ่งจุดหก เจ Auto ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทรับส่วนลด สองหมื่น จำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทออกรถศูนย์บาทหรือว่าฟรีดาวน์บริการจัดไฟแนนซ์ ค่าดำเนินการฟรีแถมประกันชั้นสองบวกให้หนึ่งปีไปเลยจ่ายปั้มผ่อน สี่พันแปดร้อย บาท เจ็ดสิบสอง เดือนเท่านั้นเองนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เท่าไหร่สิบห้านาทีได้ปะ
สามสิบสาม
ประมาณนั้น
สี่
เปรมไม่โลกแอมถึงเขาซาดกล้องนะ